มันจะปลาเข้าห่ม
อ๋อแต่ว่าอย่างนี้
แบบ
อันนี้ตอนนี้
นี่โคลนเข้าไม่ได้ใช่ไหมครับ นะอันนี้โคลนเข้าไม่ได้ใช่ไหมเมื่อกี้
เข้าได้ครับ
เนาะหรือว่าโคลนออกหมดแล้ว
โคนอยู่ระดับนี้ครับ
ตอนนี้เราอยู่โรงเรียนชุมชนบ้านไม้ลุงขนนะคะ
อันนี้ห้อง
ที่แม่สาย
อันนี้อนุบาลหนึ่งครับห้องนี้ ห้องอนุบาลหนึ่ง
คือโคลนสูงขนาดเนี้ย
ครับ
ทั้งโรงเรียนนี่คงเต็มไปด้วยโคลนหมดเลย
ใช่ครับเป็นโคลน
ปูด
อันนี้โคลนนะแล้วแต่น้ำเนี่ย
นี่น้ำอยู่ข้างบน
น้ำนี่ท่วม
ที่ขอบลำโพงนะฮะ ทีวีเรา ติดสูงนะครับ ติดอยู่นู่นแต่มันก็ท่วมหมด
อันนี้โรงเรียนที่หลวงปู่ให้เรามาช่วยนะคะ
อันนี้ครับโคลนเต็มไปหมดเลยข้างหลัง แล้วก็ทาง ก็แรงงานคนครับก็ให้กดออก ครับแล้วก็ฉีดน้ำ
อันนี้ห้องเด็กอนุบาลเนาะ
อนุบาลหนึ่งครับ
อนุบาลหนึ่ง
ที่ต้องนอนที่ต้องเรียนตรงนี้นะ
ต้องที่จริงเด็กต้องนอนหลับอยู่ตรงนี้ครับตรงนี้ต้องสะอาดครับ
ใช่โหครูวันที่หนึ่งนี่ทันเหรอเนี่ย
นี่เอาง่ายๆว่านี่คือ ขนาดจุดของราชการนะ
ครับ
จุดของราชการจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเยอะ
นี่อนุบาลสองครับ
ก็ยัง
นี่อนุบาลสองนี่นะคะ
ก็ยังไม่เสร็จหรอก
พังทลายหมดเลย
ดูกระดานดำ
Love is to give
อันนี้อนุบาล3/1ครับ
ดู รอยแตกเนี่ย
ครับ
แห้ง คือถึงแม้จะกำลังมาเยอะก็ดูสิคะมันยังไม่ทันเลยเนาะยัง
ใช่
อีกเยอะเลยอ่ะ
อันนี้อนุบาล3/2ขออนุญาตนะครับ มาผ่านเลยครับ ได้ให้กินผ่านช่างวันนี้เปลี่ยนสีวันนี้
ได้กินไอติมยังคะ ยังเหรออ๋อครูตั้งนี่เขาบะมีไอติมเดี๋ยวถ้าที่เหลือคือเปิ้ลไป
ได้
กินนะเนาะ
ได้ครับมันมีไอศครีมอยู่ข้างหน้านะครับ
แต่บะมีที่ตักอ่ะ
เดี๋ยวลองซื้อถ้วยตักอะไรให้ก่อนถ้วยหมดครับ
ค่ะ ช่วยหมดใช่ไหม
ครับ
กลวยหมด นี่พี่
ไอ ใช่ครับ อันนี้มาจากชน
ราชบุรีครับ
มาจากราชบุรี
มาจากราชบุรี
นี่เรือพยาบาลครับพยาบาลเขาหลายคนครับเข้าไปได้ไหมฮะ ลองดู
แต่นี้เขาเพิ่งล้างเนาะแต่ของเราเลอะเทอะ
เรือนพยาบาล ทางทีมทหารช่างครับก็จะปรับปรุงซ่อมแซมแล้วก็
อุ้ย
จะทำการรีโนเวทให้ใหม่ ครับ
คือมาดูส่วนนี้ให้ที่เป็นโซนเรือนพยาบาล
ใช่ ใช่ครับ
แต่ก็ทำซะจนแบบ
โอ้ เนี่ย
สภาพครับ
โอ้โหนี่ พี่ทุกคนดูนะคะคือแบบ มัน ไม่เหลืออะไรแล้วอ่ะ
ระดับโคลน
มีแน่นอน
นี้ระดับโคลนอยู่ประมาณนี้ครับ
โหเนี่ย
ระดับโคลนอยู่ที่ขอบหน้าต่างครับ ห้องน้ำเด็ก
นอนก่อนตาม
ดูดิ
ครับ ห้องน้ อยู่ที่โล่งๆหน่อยนะครับ บ้านพักครูก็จมหมดครับ
อ๋อ
ครับ
โห เสียหายมาก
ขนาดพื้นที่เดียว
ใช่
อันนี้ห้องสมุดไม่มีแล้วครับ
แล้วคือโรงเรียนเขาก็ต้องรีบเนาะเพราะว่าเด็กลูกเด็กเล็กแรงบางทีตอนกลางวันพ่อแม่เขาทำงานใช่ไหมครูเขาก็ต้องให้มาอยู่นี่เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
หนังสือห้องสมุดเรียบร้อยหมดเลย
เรียบร้อยหมดเลยครับ คืออย่างน้อยเขาได้ฝากเด็กไว้ที่คุณครูครับ
ใช่เขาก็ต้องไป
ครับแล้วก็ ใช่แล้วก็ไม่ต้องกังวลในเรื่องของการทานข้าวกลางวันว่าจะกินยังไง
ลุย อ่า ค่ะ
เด็กจะเป็นยังไงบ้าง แล้วมีนมมีอะไรให้เด็กดูแลให้อย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
พ่อแม่เขาฝากความหวังว่าจะได้ทำงานทำความสะอาดบ้านได้เต็มที่ครับ
ค่ะไปหาเงินด้วยเนาะครูเธอหาเงินยังไงไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ใช่ครับบางคนนี่หมดเนื้อหมดตัวจริงๆครับ คุณครูอนุบาลก็วันที่น้ำท่วมครับยกเก้าอี้เด็กขึ้นมาไว้บนเวทีหมดเลยครับ แต่ว่าเวทีก็โดนท่วมครับ
อ๋อ อ๋อ
ท่วมสูงขึ้น
ไม่คิดว่าจะสูงขนาดนั้นอืม
ใช่ครับ เนี่ยครับมันขึ้นระดับนี้ครับ
อืมเนี่ย
ใช่ครับ
คือคิดว่าตรงนี้จะรอด
ใช่ครับ เพราะว่าเวทีเราขึ้นสูงแล้ว
แต่ยกขึ้นสูงแล้ว
ครับ
อ๋อนี่ไงเนี่ยนึกว่าตรงนี้จะรอดแต่ไม่รอด ครูงั้นเสื้อผ้าน้องเอาไปที่บ้านผาจม
ได้เลยครับ
เนาะ
ครับไปเลยครับ
เพราะอันนี้ก็มีส่วนหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ อันนี้เยอะแล้วครับเดี๋ยวคือเราออนมาเลือกเอานะครับว่าหน้านี่นะครับเพราะว่าผู้ปกครองบางคนมาเลือก
เนาะ ค่ะ เนี่ยนะคะโรงเรียน
เสานะครับ เสาหน้าโรงเรียนนะครับ ติดขอบบัว ท่วมถึงตรงนั้นนะครับ
อืม
แล้วมันโคนมัน โดนน้ำพัดไปนี่มันเสมอกันหมดแล้วเนาะ
ครับ แล้วมันไม่เจ็บโคธรรมดา มันเอาลงไปว่าจุ่มลงไปแล้วมันดูดเทาข้างนะฮะ
อ๋อคนดูดด้วย
ใช่ครับ
อ๋อ เป็นกำลังใจให้นะคะครูคะค่ะ
ครับขอบคุณครับครับ
อ่ะโอเค ได้ค่ะพี่ๆอันนี้ พาเดินดูโรงเรียน ที่เรามาช่วยเหลือนะคะ
มันมีไอติมอยู่ตรงหน้าด้วยนะครับ
ก็เป็น
มีไอติมอยู่แต่ว่าเดี๋ยว
ค่ะ แต่หมอมีก๊อก
รอซื้อถ้วยใส่ให้ก่อน อ๋อครับถ้วยหมดครับ
เดี๋ยวรอก๊อกกลับ เฮ้ยคนเมืองอันนี้
มาจากราชบุรีครับราชบุรี
อ๋อราชบุรีเออปะเราไปทางนู้นอันนี้เดี๋ยวเราก็จะไปอีกที่หนึ่ง
เนี่ยเขาก็ไปตักไอติมกันนะ
ตรงนี้เป็นหลุม
วัดถ้ำผาจมเออเขาไปหาถ้วยตักเองไงเออ
ตรงนี้เป็นหลุมนะครับ ตรงนี้เป็นหลุม
อ๋อนี่หลุม เขามีกลวยอ่ะเขาเอากลวยไว้ก่อนแน่เลยแล้วเขาค่อยไปตักแน่เลย เดี๋ยวน้องโทรหานี่ก่อนอ่ะตัวไลฟ์หน่อยแล้วก็ลงไลฟ์ให้หน่อย
ดีว่าโรงเรียนเราอ่ะเขาทำเป็นขึ้นซีเมนต์หมดเลยครับก็เลยมีความง่าย
มันก็เลยเกรดง่ายแล้วเนาะถ้าเป็น
นี่ที่เห็นเนี่ยนะครับ พื้นโคลนต่างๆเนี่ยนะ ที่ยังหลงเหลืออยู่เนี่ย จะให้เกลี้ยงเลยเนี่ยอาทิตย์หน้าตอนสิ้นเดือนเนี่ยก่อนสิ้นเดือนเนี่ยเขาจะมาเนี่ยเห็นไหมมันมีทั้งกองหินกองทรายจริงๆอันนี้เป็นพื้นซีเมนต์หมดเลยนะ เขาก็จะระดม กำลังกันนะทั้ง ชาวบ้านทั้ง หน่วยงานต่างๆเนี่ยมาทำความสะอาดแต่ตอนนี้ทำด้านบนก่อนนะขนาดห้องน้ำเนี่ยห้องน้ำอยู่ตรงนี้นะ เป็นห้องน้ำชั่วคราวด้วยนะเพราะใช้ห้องน้ำจริงจะไม่ได้นะต้องใช้ห้องน้ำชั่วคราวเนี่ยเอามาตั้งไว้ตรงนี้นะ ดูดิ โอ้โห ก็ให้ดูนะครับให้ดูถึง ภัยพิบัติในครั้งนี้จริงๆนะครับ สวัสดีครับพี่เฟียส พี่เฟิร์สไม่ใช่พี่เฟียส เดี๋ยวเราต้อง ส่งกำลังใจกันนะครับส่งกำลังใจกันให้มากๆให้ดูพื้นที่โรงเรียน ไม่คิดว่าภัยพิบัติครั้งนี้จะร้ายแรงขนาดนี้ ความไม่คิดว่าเนี่ยนะทำให้ แบบเราก็คาดการณ์และประเมินสถานการณ์ไม่ถูกนะเรียบร้อยเลยนะครับ ก็ขอลงไลฟ์ก่อนเดี๋ยวไลฟ์เป็นช่วงๆนะครับ ให้ดูพื้นที่เดี๋ยวเขาบอกว่าไปที่ กลับกล้องดีกว่า นะ เขาบอกว่าเดี๋ยวไปที่ วัดถ้ำผาจมเนี่ยพื้นที่โซนนั้นอาจจะเป็นโซนแรกเลยที่รับโคลนรับน้ำป่านะซึ่งเขาบอกว่าตรงนั้นเนี่ย โหดร้าย แล้วก็โดนทำลายมากกว่าจุดที่เราไปในช่วงเมื่อสายนะครับตรงพื้นที่บ้านไม้ลุงขนอีกนะเดี๋ยวช่วงหน้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวหลังจากตรงนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปที่นู่นกันนะ เราก็เลยเดี๋ยวจะมีเสื้อผ้า มีทั้งเงินส่วนหนึ่งเนี่ยไปมอบให้ที่นั่นด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูบรรยากาศจากที่นั่นสดๆนะครับตอนนี้ลงไลฟ์ก่อนนะ พี่บอล